ตัวเลขเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร การพึ่งพาทางเศรษฐกิจยังคงดำเนินต่อไป เจาะลึก สิบ อันดับสินค้าส่งออกไทยไปกัมพูชา มกราคมถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันว่าสินค้าสำคัญอะไรบ้างที่กัมพูชาต้องพึ่งพาจากประเทศไทยอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ หนึ่ง อัญมณีและเครื่องประดับ ครองแชมป์อันดับหนึ่งด้วยสัดส่วนสูงถึง สามสิบหกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่า ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้าหก ล้านบาท แสดงให้เห็นถึงความต้องการที่สูงและคุณภาพของสินค้าไทยในตลาดกัมพูชา สอง น้ำมันสำเร็จรูป ติดอันดับสองอย่างน่าสนใจ ด้วยสัดส่วน สิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่า สองหมื่นหนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสามห้า ล้านบาท ซึ่งตอกย้ำว่ากัมพูชายังคงพึ่งพาน้ำมันจากไทยในปริมาณมหาศาล เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและชีวิตประจำวัน สาม น้ำตาลทราย สัดส่วน ห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่า เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองห้า ล้านบาท